แม่แก้วขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธพาส่องเลขเด็ด ภาพนี้มองเห็นชัดมาก วันที่ สิบสอง กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่เกาะคำชะโนด วังนาคินดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตพญานาคราช พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีประทุมมา ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะ ขอพรตั้งแต่ช่วงเช้า และสำหรับลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดก็มีนักท่องเที่ยว เดินทางมาตั้งโต๊ะบวงสรวงเพื่อเปิดทรัพย์รับโชคและแก้บน กับพ่อปู่แม่ย่าที่โต๊ะ ซึ่งให้ความน่าสนใจครั้งนี้ คือโต๊ะบวงสรวงของแม่แก้วสุดารัตน์คูกิมิยะ แม่ของพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะนั่นเอง ที่เดินทางมาพร้อมคณะ เพื่อมาบวงสรวงขอพร ขอโชคลาภ ขอความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว ทั้งนี้หลังจากพ่อจ้ำพาทำพิธีบวงสรวงแล้ว คณะที่มาร่วมบวงสรวงได้ส่องที่ขันน้ำมนต์ บอกว่าน้ำตาเทียนมีตัวเลขมี เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ จากนั้นแม่แก้วบอกว่าได้คุยกับคณะก่อนถึงคำชะโนดว่าชอบเลขตัวนี้มากคือ เจ็ด หนึ่ง สอง ไม่คิดว่าน้ำตาเทียนในพิธีจะมาตรงกับที่คิดไว้